น้องเขาถูกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเขามาถวาย ถวายน้ำแดง งวดนี้ขอเพิ่นหรือยังเอา ให้น้องเขาขอก่อน เนี่ยเขามาแก้บนเจ้าไข่นะคะเนี่ย เขาถูกเก้าเจ็ด น้องผู้โชคดีเขามาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเขาถูกหวย เขามาแก้บนวันนี้เอาดอกไม้ ออกดอกไม้ น้ำอัดลมน้ำเป๊ปซี่ แต่ขนมเปี๊ยะเขาก็ชอบขนมเปี๊ยะนะ เอาพวงมาลัยมาถวายก็ว่าอยู่ว่าทำไมมีพวงมาลัยสด แสดงว่าเขาถูกกันเยอะ น้องกำลังจุดธูป จุดธูปถวาย เราจะอาศัยดวงน้องเขานะคะ <laughs> วันนี้จะมาอาศัยดวงกับน้องเขา น้องถ้าอยากเห็นตัวเองเข้าไปดูดูใน YouTube ด้วยน้องเอ้ย ถ่ายลง YouTube ด้วยเนี่ย
ส่องได้คะ
ฮะ
ยูทูบส่องอีหยัง
อ้อยชาแนลน้อง อ้อยชาแนล เนี่ยจะขออาศัยดวงกับน้องเขาเดี๋ยวน้องเขากำลังจุดขออยู่นะคะ จากมาแรกๆไอ้ไข่ของไม่เยอะขนาดนี้นะคะ เนี่ยน้องเขากำลัง จุดธูปเทียนขอ กับไอ้ไข่อยู่ หวยหุ้นหวยลาวหวยฮานอยหวยรัดจัดไปเลยจ้า ถ้าก่อนนี่น้องมาจุดธูปแบบนี้บ่
เออมากกว่าอยู่
ฮะ
คนนั้นก็ได้สามตัว
มาจุดนี่บ่
ตัวนี้
เหรอ เอามาเองหรือมาเอาตรงนี้บ่
ฮะ
เอามาเองหรือมาเอานี่
มาเอานี่นี่
เหรอ โอ้ได้สองงวดแล้วบ่
ฮะ
ได้สองงวดบ่
แม่
โอ้ย เนี่ยชมหน้าผู้ผู้โชคดี วันนี้เราจะมาตามผู้โชคดีใน งวดวันที่สิบหก สิบหกกุมภาพันธ์นะจ๊ะ เนี่ย ผู้โชคดีสองท่าน กำลังจุดอยู่เด้อ
มันสิบ่อ่าน
จะมองเจ้าของได้บ่เดี๋ยวเขามากลับมาเบิ่ง
จักแล้วกันเขาบอกว่าจดต่ออีก
ไม่มีใครต่อหรอก
ขาย สี่ศูนย์หนึ่งอันไหนสี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง น่ะนี่เด็กอันนี้ก็แม่น ก็หลายจ้ะ
ของใครของใคร
ใหม่ๆเลยเนาะใหม่ๆ
ไปจุด ไป
อัน
เลย
จุดแล้ว
ใหม่ๆอันใหม่ๆ
ไปจุดใหม่
สี่ศูนย์หนึ่งอันนั้นใหม่ๆเลยบอก
นี่
สี่ศูนย์หนึ่งของเฮาที่จุด
นี่มันจุด
เนาะ สี่ศูนย์ อันนี้หกสามเจ็ดนี่ อุ้ย
หวยหุ่นน่ะนั่งในสู่หวยหุ่นบ่
บ่
บ่เคยเล่น สามหกเจ็ดก็งามอยู่เลยเนาะ หกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดสวยอยู่
หกสามเจ็ด ไม่เอาไม่ค่ะ
เสียดายนะตาเนี่ย น่าเสียไปตากได้เนาะ
ฝนตกแห้งอยู่บ่
อืม
ตกพอได้อยู่
อย่าเพิ่ง
ก็ซุ่มหมดแล้วเนาะหนามันไหล
น้ำมันไหลมา
หัวหัวเนาะ
โอ้โห น้ำมันไหลมา
มันทำแล้วเขามา โอ้
ตัวแห้ง
รอดูธูปก่อนนะคะธูปเสียงทาย
เรียนใหม่อยู่
ไอ้ใครนี่มันไปเอามาจากไสวัดชิชนเลยบ่ ใครไปเอาหลวงพ่อไปเอาเจ้าวัดไปเอาบ่
รอดรอด
อืม
มันออกมันออกรถเอามา
ฮะ
ไหนก็เสือว่าสีมันบ่แม่น
มันออก มันออกหาหนึ่งรถเอามา
มันเป็นสีหนุ่มเขาถือตัวนี้ของเขา
ด้วยรถ
นี่บ่
ของใหม่เขาได้มี
ไม่ได้ซื้อ
เหรอ อ๋อ
เดี๋ยวรถเอามาหาหนึ่งดอก
บ่ขั้นรถรถนี้มาส่งกันนะ
ที่ว่าเออที่ว่า
อืม
สี่ประตู
อืม
ไม่ได้ซื้อซื้อ ออกเลขรถแล้วมา ออกหกหาหนึ่ง
นั่งอยู่บ้านไหนกันเนี่ยคือเคยเห็นหนาอยู่บ้านไหน
บ้านน้องเล็กทันหน่อย
โอ้บ้านน้องเล็กสันหน่อย
รถเราถือดูตัว
เอาเด็กสองถือกัน ตัวไหน เดี๋ยวตัวตรงกันเนี่ย ทุ่ม
<laughs>
ขันตัวตรงกันทุ่ม
บ้านน้องเล็กถัดหน่อย
ถือเรือต้องรถทันหน่อย ถือทุกงวด ฟังข่าวอย่างน้อยหน่อยถือดู
กำลังดูถูกดูเนาะฟังเสียงพาสวดไปพังๆกันเด้อ คุณลุงเขาบอกว่าวันที่เอาไอ้ไข่มาจากไอ้นครศรีธรรมราช ทะเบียนรถที่ว่าทุกมามันออกหาหนึ่งนะบอตา
อืม
โอ้
โอ้ยแล้ว มา
เดี๋ยวจะพาไปดูน้องที่น้องเขาจุดไว้เด้อ ก็ได้วะ โอ้มีเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดกลับหัวเป็นโอ้ยเก่าทั้งสองคนเลย เก้าเจ็ดกับเป็นหกเจ็ดได้เนาะนั่งเนาะ กลับเอากลับหัวเด้อ เก้ากลับหัวเป็นหก หกเจ็ด มาแล้วจ้ะหกเจ็ด มีรถขายรถ มีบ้านขายบ้านซื้อหกเจ็ด <laughs> เดี๋ยวเอาไปซื้อคฤหาสน์ <laughs> ขายรถขายบ้านแล้วก็ถูกมาแล้วก็เอาไปซื้อคฤหาสน์นะจ๊ะ เก้าก็เป็นหก น้องเขามาจุดสองคนก็เก้าทั้งสองคนตัวแรกเลยจ้า ตัวที่สองก็เป็นเจ็ด ของไอ้นางนี่เป็นอย่างวะ คือเหล็กเก่าตัวที่สอง มาลุ้นมาลุ้นกันค่ะลุ้นลุ้น ขอพักก่อน เลขแปดเลขแปด เลขแปดหรือเลขสามวะ อืม
มันหาย
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแปดอีกตัวหนึ่งเป็นเก้าเจ็ดแปดนะคะ อีกอีกตัวหนึ่งเป็นเก้าแปดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสองคนเข้ามาด้วยกัน มาตาเนาะ
ถ้ามันก็สุดท้ายมันสิออกเลยเจ็ดหรอ
นี่เข้ามาด้วยกัน นี่มาด้วยกันงวดที่แล้วก็ถูกเก้าเจ็ดแปด
อืมแต่ออกของหนึ่ง
แล้วก็นี่
ออกเลย
เก้าสามหรือเปล่าไม่รู้เนาะ คือเป็นสามแต่
สามเนี่ย
เก้าสาม
เนาะ บอกเก้าสามบอก
อืมเก้าสามห้า
เก้าสามหาเอาแล้วค่ะ
นี่หยังไหนจะตัวนี้
อีกคนหนึ่งน้องเขาเก้าเจ็ดแปดเขาถูกงวดที่แล้วนะคะอีกคนหนึ่งเขาเก้าสามห้า ฝาก
บ่หากะบ่หากับหกเด้อ บ่หา
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปดเก้าสามห้าเนาะตาเนาะ
แปดแปด
สามหากับงามอยู่ไหนหลังวันเนี่ยสามหาข้างล่าง หรือหกก็ไม่รู้ หกบ่นั่ง
แปด
เหมือนจะเป็นหก
แปดยังขาด
มันจะเป็นหก หกหกหรือหา
เออ
บ่โอ้ยบ่ห้าเลขห้าเก้าสามห้า
เก้าสามห้าเก้าเจ็ดแปดนะคะน้องที่เขาถูก
เป็นหกตัวเลยเสีย
คนดวงเฮงงวดที่แล้วใช่ไหม
ลอตเตอรี่หกตัวเสียเลย
เออไปซื้อเอารางวัลที่หนึ่ง
หาตลาด
โอเคนะคะ คนดวงเฮง ก็มาจุด เก้าสามห้าเก้าเจ็ดแปดนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อ้อย Channel เด้อค่ะสวัสดีค่ะ